สวัสดีครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเก็บมาเห็ดนะครับ
เห็ดอะไรลูก
เห็ดระโงก
เห็ดระโงกเหลืองใช่ไหมอ่ะมาดูเลยค่ะเพื่อนๆนี่ดอกใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวแม่จะสอนวิธีเก็บ นี่นะอันนี้เราไม่เก็บนะลูกนี่ เอาไว้เก็บพรุ่งนี้
เพราะเป็นเห็ดเชื้อ
ไม่ใช่มันยังไม่โตนี่เลย นี่เลยนะคะ
ตอนแรกผมนึกว่าขี้นก
นี่นะเอา
แม่เก็บยังไงอ่ะ
ก็ดึงอย่างนี้เลยนะทำเบาๆนี่มันล้มแล้วนี่ อ่ะลองทำนะลองทำพี่ตัง เออ ดึงฐานมันด้วยเออเด้อเก่งมาก เอาวางลงระวังเหยียบนะ <laughs> นี่นะคะเพิ่งเริ่มเก็บนะวันนี้ นี่นะคะอ่ะเก็บ ดอกสวยเลยนี่เก็บอันเล็กๆก็ได้เอออ่ะอันนี้หักละ อันนี้เราก็เอาแต่อันนี้ก็ได้ เออวางเลย เอ้ยอย่าเหยียบอ่ะระวังลูกมันจะเหยียบตรงนี้นี่ โอเคอันนี้เราไม่เอาแล้วเนาะพอดีลูกทำหัก น้องต้องตามทำหักอ่ะ อันนี้ก็หนีเยอะอยู่นะนี่เราอย่าเหยียบนะเพราะว่าเอาไปกินพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาก็จะเยอะ
มันก็จะงอก
อ่ะเก็บเลยลูกอ่ะเก็บเลยครับ เก็บเลยเอาทำนี่ถ้าเวลาทำดึงอย่างนี้นี่ เบาๆเห็นไหมก็ออกละไปทำอย่างนั้นเดี๋ยว
แม่
ดอกจะแตกอ่ะ
ตรงนี้มันก็จะงอกใหม่ใช่ไหม
ใช่ปีหน้าอ่ะถือเอา ไม่ใช่ดึง เอออ่ะจับสองมือ เออก็เอียงไปสิลูกเอียงเออไม่ต้องบีบแรงขนาดนั้นเดี๋ยวเขาช้ำ นี่นะคะ ตรงนี้ใช่ไหมลืมเอาใส่ โอ้ดูดิ ไปเราไปอีกไปตรงไหนอีก
แม่เราจะไปตรงโน้นก่อน
ไปเก็บตรงไหนก่อนเก็บตรงนี้ก่อนก็ได้นี่ ตรงนี้นะคะ
แม่มันมีรังมด
ไม่เป็นไรหรอกเขาอยู่เฉพาะเขาเราก็เก็บเอาแต่เห็ดเรา นี่นะคะ สีสวยมากเลยอ่ะ ไปเก็บช่วยกันลูกเรา เออดอกเล็กหนูเก็บดอกเล็กมาเลย เดี๋ยวไปเอาไปล้างขา
ยังไม่ได้อ่ะ
ไปล้างขาทำเชื้อ
ยังไงยังไม่เป็น
นี่ไงมันก็โอ๊ยหักไม่เป็นไรเออ
โอ้ยลงแล้ว
เอออ่ะตัวนั้นมาตัวเล็กมา มาเลยลูก
ออกมาไม่ได้เพราะมันติด
นี่อ่ะไม่เป็นไรไป
แน่น
ตรงไหนอีกนะโอ้ดูเด็กแก่งแล้วนะ
นี่ไง
ไป โอ้โห
แม่ถ้ามันเป็นดอกถอนนี่เก็บได้ไหม
นี่เก็บลูก อันนี้เอามันแก่แล้ว
อันนี้เห็ดเชื้อเหรอ
อันนี้เราแก่แล้วถ้าแก่แล้วเราก็ฝังเลยเดี๋ยวแม่จะพาปลูก ไม่เอา
แม่
ฝังเลยนะทุกคน
แม่
ถ้ามันแก่เดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึง
ขอตะกร้าหน่อย
เอาวางเบาๆสิลูกอ่ะเก็บลูกเก็บ โอ
เอามาปักไว้ด้ว้ยว่าเห็ดที่เราปลูกอยู่ตรงนี้
ไม่
อุ้ย
นี่
อุ้ย หักเลย
นี่นะคะ มากับน้องต่างๆนะ วันนี้วันอาทิตย์
เห็ดที่เราปลูกอยู่ตรงนี้นะ
ตื่นแต่เช้ามาเก็บเห็ดเลย เก็บเห็ดที่ไหนลูกที่สวนใช่ไหม อ่ะจับสองมือหน่อยลูก
ครับ
เออ
อุ้ย
ว้าว เก่งมากลูก
ตรงไหนอีก
โอ้โห ไป ตรงนี้เยอะหน่อย ผ้าเขามาเขาก็มันได้พี่น้อง
อุ้ย
ระวังระวังเหยียบ
ระวังเหยียบใช่ไหม
เอออันนี้เราไม่เอาสองลูกนี้นะ พรุ่งนี้ให้เขาโต อ่ะเก็บเลยเอาเลยลูกพรุ่งนี้มันบานแล้วเดี๋ยวมันวันนี้อากาศร้อน
ไม่เอาไหมเนี่ย นี่เก็บได้ใช่ไหม
ครับเอาเก็บเลยหนูเก็บ
ก้อนเล็กๆเนี่ย
วางเบาๆลูกวางไม่โยนไม่โยนไม่โยนเออวางเบาๆลูก
1 2 3อ้าย ยังพร้อมกันสองอันเลย
โอ้โห
ใครทำหล่นเนี่ย
โอ้โหอ่ะเก็บมาลูก
อุ้ย
เก็บมาลูก เก็บมาอันนี้เพิ่งเหยียบเก็บมาเลย เก็บมา เก็บมาครับ ให้น้องพาตังน้องตังมาเรียนรู้การเก็บเห็ด ให้มีคนผู้สืบทอดกิจการนะแม่ เก็บเลยลูกโอ้เก่งมาก
เรามีแมลงอยู่ในเห็ด
ไม่เป็นไรเอามาเลย มันแรงน้อยๆเองเอามาเลยนี่แหละมัน
มันไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัดเอามา มันออกไปแล้ว นี่นะคะ
จัง
เดี๋ยวนี้ก็จะปกไว้นะมันสองไข่แล้วก็ปกไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เผื่อมีเพื่อน ปาตังบ๊ายบายดูเห็ดวันนี้นะคะเดี๋ยวก็จะไปเดินดูอีกนะแต่ว่าเห็ดคร่าวๆประมาณนี้นะเยอะมากโอ้โห